สวัสดีครับคุณไอซ์
อ่าสวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณไอซ์ตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหน
ตอนนี้อยู่หนองแขมอะครับ
อยู่ที่แถวแถวหนองแขมนะ
ครับผม
นะครับหนองแขมวันนี้ฝนตกไหมฮะ
ก็อากาศเย็นๆนะฮะรู้สึกจะตกไปแล้วแต่ตอนนี้ก็อากาศมันเย็นนะครับ
ตกไปอืม โอ้นะครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าฝนนี่จะตกบ่อยเข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้ว
ครับใช่ครับ
โอ้นะครับ อยากให้ถึงหน้าหนาวเร็วๆเหมือนกันเนาะ
อ๋อหนาว
โอ้
ไม่รู้ดิแพ้แพ้อากาศหนาวนิดนึง
จริงป่ะโอ้
ครับผม
ร้อนแล้วมันดูยังไงก็ไม่รู้นะครับ
<laughs>
มาว่ากันถึงเรื่องนี้เนี่ย เรื่องนี้เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสักกี่ปีแล้วครับ
ก็สักประมาณน่าสิบเจ็ดสิบแปดปีได้แล้วครับ
สิบเจ็ดสิบแปดปี
ก็ อ่าช่วงปห้าปหกเลยสมัยนั้นก็
อ๋อ แล้วยังจำเหตุการณ์ทั้งหมดได้ดี
ก็ตอนแรกก็มันก็เหมือนเลือนๆลางๆไปพอทีนี้เราก็เออคิดคิดไปจากที่เคยฟังรายการเนาะทีนี้เราก็เออมาเรียงลำดับดูเราก็เออเราก็เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆเหมือนกันแฮะอะไรประมาณเนี้ยมันก็พอเรียบเรียงออกมาได้สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ อา เออ เออ ๆ โอเคดีครับ เพราะว่าแค่ชื่อเรื่องผมก็สนใจแล้วนะครับ เป็นเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับป่าใช้ชื่อเรื่องว่าแพผีผ่าน
<laughs> อ่าประมาณนั้นก็ได้ก็ได้
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ เรื่องนี้คุณไอซ์เชิญเลยครับ
ก็ก็ต้องขอเท้าความย้อนไปสมัยตอนนู้นเนาะสิบเจ็ดสิบแปดปีที่แล้วก็อยู่ช่วงที่ประมาณว่าปห้าปหกเนี่ยแหละครับ
ครับ
ก็อยู่ในตัวจังหวัดอยู่อยู่ในที่จังหวัดเชียงรายอ่า
อือฮึ
อำเภอก็บอกได้เนาะ
ได้ครับ
ครับอำเภอแม่ฟ้าหลวงอะครับ
อือฮึ
ไกลเลยสุดเขตเลยทีนี้อืมด้วยความที่ตอนนั้นปห้าปหกเนี่ยการ
ครับ
การเล่นของเราเนี่ยก็ในกลุ่มเด็กๆอ่ะก็จะเป็นแบบเล่นแบบคนแบบชาวเขาชาวดอยอะไรอย่างเงี้ยครับทั้ง
ครับ อืม ๆ ๆ
ในหมู่บ้านเราเนี่ยมันก็จะเป็นแบบรายล้อมไปด้วยป่าก็จะคุ้นเคยเคยชินกับการที่อยู่ในป่าในอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ
ครับ อืม อืม
อืมเหมือน <laughs> แต่พี่แจ็คช่วยๆหน่อยนะบางที
อืม
การเล่าครั้งแรกผมยังตื่นเต้นอยู่ครับ
ได้ ๆ ๆ ไม่ต้องตื่นเต้น สบาย ๆ ชิล ๆ เลย คือ
ครับ
ลำดับเรื่องมาแบบไหน นึกถึง อ่า ตอนไหนออก เอาตอนนั้นออกมาเล่า
อ่าอ่า
นะ เอาเท่าที่ ที่เราจำได้ เหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบมันเป็นยังไง
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับครับ
อือฮึ ๆ
ก็เหมือนชีวิตส่วนใหญ่เราเนี่ยก็แกคลุกคลีกับการอยู่ในป่าหาของป่าอะไรอย่างนี้บ้างบางทีเจ็ดแปดโมงเช้าเนี่ยตื่นมาแล้วก็เข้าป่าแล้วด้วยความที่เป็นเด็กเนี่ยไม่ได้กลัวอะไรเลยก็
ครับ อืม อืม
จะเล่นกัน
ครับ
เพราะตอนแรกก็เล่นกันแค่แบบแค่ในหมู่บ้านธรรมดาทั่วไปและแล้วจนวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีกลุ่มเพื่อนใหม่เข้ามา
อืม ครับ
คือเขาย้ายมาจากแบบต่างประเทศเลยทีนี้เหมือนเขาอยู่เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านด้วยความที่หมู่บ้านเราเป็น
อืม
ในเขตชายแดนเนาะเขาก็จะก็จะมีพวกชนกลุ่มน้อยที่ว่าเขาย้ายเข้ามาอยู่ในมาอยู่ในอาศัย
ครับ อืม
อยู่ในหมู่บ้านด้วยอะไรอย่างนี้ก็ทำให้เราได้เจอกับบุคคลเพื่อนใหม่ๆกัน
ครับ
กลุ่มพวกนี้เขาก็จะมีการละเล่นที่แบบ ที่ตอนที่เขาอยู่ต่างประเทศเนาะที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นก็คือเขาจะเล่นแบบบางทีการไล่ตีค้างคาวบ้างไปเล่นซ่อนแอบในป่าบ้างพาไปหาตัวด้วงหาของป่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชวนเราไปเล่นจากที่เราไม่เคยเล่นเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อืม อืม ครับ ครับ
อ่าแล้วเรา
อืม
<laughs> อาจมีเสียงรถนิดนึง
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
<laughs> ครับครับ
อือฮึ
เอาถึงถึงไหนละ
อา ถึงตอนที่เขาเขาเล่นอะไรแปลก
<laughs> ตื่นเต้นนิดนึง
ๆ แล้วเขา เขา เขาพยายาม อ่า ชวนเราไปเล่น แต่เราไม่เคยไปเล่น ไม่เคยเล่นแบบที่เขาเล่น
อืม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 ใช่ครับ
อืม ๆ ครับ
แล้วทีนี้ก็อ่าเหมือนเขาก็จะชวนเข้าไปเล่นในป่าบ่อย
อืมๆ
ทำให้เราไม่ไม่กลัวไม่อะไรเลยแล้วก็คุ้นเคยอย่างนี้
ครับ ครับ
แล้วทีนี้มีอยู่วันหนึ่งเพื่อนเราก็ไปเจอแบบได้ไปดูได้ดูดูหนังทางทีวีอะไรเงี้ยเวลาเราไปก็จะชวนกันไปดูเป็นกลุ่มๆเนี่ยเหมือนตอนนั้นบ้านใครที่มีทีวีเนาะจะถือจะถือว่าร่ำรวยและอะไรประมาณนี้ก็จะเวลาไปก็เด็กก็จะจับกลุ่มไปดูกันเยอะๆ
อืม อาๆ อา อา ถูกต้องสมัยสมัยก่อนเป็นอย่างงี้จริง
ช่วงนั้นอ่าช่วง
ๆ นะ คือบ้านใครมีทีวีเนี่ย
ใช่ครับ
คนที่บ้านที่ไม่มีทีวีก็จะไปรวมกันอยู่ที่บ้านนั้นเพื่อรอดูที่วี
ใช
อา
ใช่
ๆ นึกภาพออก
มีเด็กเป็นแบบยี่สิบสามสิบคนเนี่ยไปดูแบบเรื่องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ๆ ๆ
ครับตอนนั้นก็จะมีเรื่องไอ้นี่เลยอังกอร์
อื
<laughs> อังกอร์ที่สมัยตอนนั้นพีททองเจือเป็นพระเอกเนาะรุ่นเก่าๆเลย
ม ๆ ๆ ครับ ครับ
ครับแล้วนั้นก็จะมีการการที่แบบได้ดูเขาเนี่ยเขาจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่ว่าเขาหนีแล้วเขาไปล่องแพ
อืม อืม
อ่าที่เอาไม้ไผ่มาต่อต่อกันน่ะทำเป็นแพแล้วก็เพื่อนหนีว่าคนร้ายอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ อา
ไอคนเนี้ยในกลุ่มของเด็กที่ว่าเพิ่งมาอยู่ใหม่เนี่ยก็จะมีหัวโจกอยู่คนหนึ่งชื่อว่าไอ้สุกอ่า
ๆครับ ครับ ครับ
ไอ้สุกเนี่ยมันก็เลยปิ๊งไอเดียประมาณว่าเฮ้ยไอ้กูตอบเป็นว่าอะไรเงี้ยเราไปเล่นกันไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเข้าป่าเนี่ยเราขึ้นไปล่องแพกันอะไรอย่างงี้ไง
อืม ครับ ครับ
ก็นัดแนะกันเพื่อนในกลุ่มเนี่ยประมาณแบบเจ็ดแปดคนอะไรเงี้ยก็เด็กๆเนาะพอเช้ามาก็เริ่มแล้วอ่าได้ทีแล้ว
อืม
ก็พกมีดกันคนละเล่มเนี่ยครับเดินเข้าไปในป่าก็เดินเข้าไปในป่าลัดเลาะตามแม่น้ำที่ว่าในหมู่บ้านเนี่ยมันจะมีแม่น้ำผ่านเป็นแม่น้ำแบบสายหลักเลยก็ว่าได้ชื่อว่าน้ำแม่คำเนี่ยครับไหลมาจากนู่นเลยจากต้นน้ำอะไรไกลเลยเป็นน้ำที่ว่าใหญ่พอสมควรที่แบบ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
สามารถแบบเราจะใช้ชีวิตกันอยู่ในแบบในน้ำเนี่ยหาปูหาปลาอะไรอย่างเงี้ยเป็นประจำ
อืม ครับ ครับ
อ่าเราก็เดินลัดเลาะแม่น้ำเนี่ยเข้าไปในป่าไปไกลมากหลายกิโลเลย
อืม
เพื่อที่จะว่าไปหาแบบต้นในในเขตหมู่บ้านที่อยู่เนี่ย
ครับ
ป่าส่วนใหญ่มันจะเป็นป่าไม้ไผ่
อือๆๆ
ส่วนใหญ่เลยแถวเชียงรายจะเป็นป่าไม้ไผ่ไม่ค่อยจะมีต้นไม้ใหญ่อะไรมากมายหรอก
ครับ ครับ ๆ
อืม เราก็เข้าไปในป่าข้ามภูเขาไปหลายลูกลัดเลาะตามแม่น้ำไปเรื่อยจนไปได้ที่ก็คือไปตัดพวกต้นไผ่อะไรอย่างเงี้ยแหละ
อืม
ก็คือไปตัดทีละต้นหาต้นที่พอเหมาะมามาต่อต่อต่อ
ครับ
ทำเป็นแพเหมือนในหนังเนี่ยแหละครับ
อือ ๆ ๆ ๆ
นะแล้วก็เอาเชือกเถาวัลย์อะไรเนี่ยมาร้อยต่อกัน
ครับ
ให้มันจนเป็นแพ
ครับ
และในความที่พอเราต่อเสร็จเนี่ยลำหนึ่งเราก็จะให้มีคนแบบคอยบังคับอยู่หน้ากับท้ายคนละลำ
ครับ
คอยสองคนหน้าหลังเนาะก็จะต่อกันได้ประมาณสี่สามสี่ลำอะไรอย่างเงี้ยแหละก็ไปจับส่วนมากก็จะจับกันไปเป็นคู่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 
อืม ครับ
ครับแล้วทีนี้เนี่ยแล้วการล่องแพของเราก็จะล่องในแม่น้ำเรื่อยๆตอนแรกๆก็ผ่านไปได้สองสองสามครั้งนี้ก็คือไม่ได้เกิดอะไรนะครับ
อืม ครับ
อ่าก็ปกติล่องกันอย่างสนุกสนานเนี่ยแหละก็ไม่ได้อะไร
อา อา
แล้วส่วนมีมีอยู่ครั้งหนึ่งด้วยความที่อยากเล่นแต่ทีเนี้ยเราไปด้วยคนจำนวนจำนวนกลุ่มที่น้อย
ครับ
ก็ไปแค่เหลือประมาณจากเคยจะไปเจ็ดแปดคนก็เหลือลดเหลือแค่สี่คนประมาณเนี้ย
อืม อื ม ๆ ๆ
อืมสี่คนห้าคนประมาณนี้ครับ
ครับ
แล้วทีนี้พอครั้งเนี้ยการที่ว่าจะต่อแพแล้วให้จับคู่อะไรพอดีมันไม่สามารถแล้วไงเพราะเราแบบมีเศษมีอะไรอย่างนี้
ครับ
บางทีก็มันก็เลยได้ต่อแบบเหลือแค่ประมาณสองลำสามลำเงี้ย
ครับ
ด้วยตอนนั้นคนอื่นเนี่ยเขาก็ต่อจับเป็นคู่ไปส่วนผมตัวผมเนี่ยผมได้ทำอยู่คนเดียวในการล่องแพ
อืม ครับ
ครับอันนี้พอเราล่องแพมาเรื่อยๆด้วยความที่ผมตัวคนเดียวผมก็เลยจะทำอะไรที่ช้ามากกว่าคนอื่นเนาะ
อืม
ก็ทำให้คนอื่นเนี่ยนำหน้าล่องแพเราไป
ครับ
ไปแบบไปก่อนเลยไปไกลเลยแล้วด้วยความที่แบบต่อคนเดียวมันก็ไม่ได้แน่นหนานะ
อืม
ผมก็ล่องมาตามแพเรื่อยๆตามคนอื่นเนี่ยตอนแรกก็ยังตามติดนะครับพอมาหลังๆอยู่เนี่ยแพบางทีอ่ะไปเจอมันไปชนกับพวกโขดหินเนาะ
ครับ อา
อ่าในการล่องเรือเนี่ยบางทีมันไปเจอโขดหินใหญ่บ้างอะไรบ้างบางทีเราไปเจอที่แบบตัวน้ำที่คล้ายๆแบบน้ำตกเนี่ยเราก็ต้องนั่งเรือแบบไอ้แบบ
ใช่ ครับ
พุ่งไปตามแม่น้ำบางทีมันมีแรงบ้างเบาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
อืมพอเราล่องแพไปได้สักพักหนึ่งตอนเนี้ยพอแพผมแตกผมก็ต้องแบบอยู่ต่อคนเดียวเนี่ยเพื่อที่การซ่อมแพมันจะมีเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับบางทีล่องไปเนี่ยแพแตกบ้างอะไรบ้างเราก็ต้องจอดซ่อมกลางทาง
อา ครับ อืม
บางทีอ่ะบางทีถ้าเราตะโกนเรียกคนอื่นทันเขาก็ยังจอดรอบางทีถ้าตะโกนไม่ทันปุ๊บไอ้พวกนี้เขาก็จะไปกันก่อนแล้วนำลิ้วทิ้งเราไว้คนเดียว
ครับ ครับ
อ่าและในระยะเนี่ยที่เราต่อแล้วเราไปเหลือตัวคนเดียวเนี่ย
อืม
อืมพอสักพักหนึ่งผมก็จะผ่านล่องไปเนี่ยมันจะไปเจอตัวที่ว่า แม่น้ำเนี่ยมันจะเป็นโค้งใช่ไหม
อืม ๆ
แล้วก็ผมสังเกตเนี่ยเวลาทุกโค้งเนี่ยน้ำมันจะเวลาไหลมาถ้าเป็นทางตรงน้ำมันก็จะแรงพอมาชนโค้งเหมือนโค้งหักศอกเนี่ยน้ำตรงนั้นนะครับมันจะกลายเป็นน้ำที่นิ่งและกลายเป็นน้ำที่วนพี่พี่แจ็คเข้าใจไหมครับว่าน้ำวนที่มันมันเหมือนมีข้างล่างมีท่อดูดอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ อืม ๆ เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจคำว่าน้ำวนปกติครับ
เออ
อืม
อ่าอ่าใช่พอมันวนอย่างนั้นปุ๊บ
ครับ
เราก็ไอเพื่อนเนี่ยในกลุ่มเพื่อนเขาบอกว่าถ้าเราไปเจอน้ำวนอย่างเงี้ยพยายามอย่าลงไปเพราะบางทีมันอาจเราไปเจอตัวดูด
อืม ครับ
ตัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่มันก็จะเหมือนแรงที่ว่าดูดแพให้ไปอยู่ตรงนั้นอ่ะเราก็จะกลัวมากเราจะตกใจเราจะรีบหนีจากตรงนั้นให้ไวที่สุด
อืม ครับ
ครับแล้วทีนี้ผมล่องมาได้สักพักหนึ่งก็ปรากฏว่าเจอแบบเหมือนคนเนาะด้วยความที่แม่น้ำเนี่ยก็จะมีคนหาปลาหาอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ผมเจอเนี่ยผมเจออยู่เหมือนแบบผู้ชายเนี่ยอยู่คนหนึ่งใส่เสื้อเหมือนสีเทาๆขาวๆขาดๆดำๆอะไรเงี้ย
อืม อืม ครับ ครับ
ก็ยืนหาปลาด้วยความที่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็เหมือนคิดว่าเป็นแค่คนหาปลาปกติทั่วไปอะไรเงี้ย
อ้อ ๆ ๆ
อืมเราก็มองแค่ผ่านๆผมก็ล่องเรือผ่านไปพอทีนี้พอผ่านไปได้สักระยะหนึ่งพอจะไปถึงที่อีกที่หนึ่งเราก็ปรากฏว่าเจอคนคนเนี้ย
ครับ ครับ
เหมือนเออเอ้าเราเห็นคนคนนี้มาแล้วนี่นะพักหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะ
หมายถึงว่าเจอคนคนเดิม
เออมันคล้ายๆไงผมก็มองเอ้าเพิ่งจะผ่านจากคนคนนี้ไปแล้วทำไมเขามามาอยู่ตรงนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเขาแบบก้มเหมือนหาปลาอะไรของเขาไปเรื่อยเราก็ล่องแพตามเด็กเราก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร
อืม ครับ อืม ครับ
อืมเราจะเจอพอเจออย่างเงี้ยอยู่ประมาณสามรอบ
อืม
อืมเจออยู่สามรอบเนาะแล้วทีนี้มันจะมีมาถึงทางตรงระยะหนึ่งที่เราล่องแพมาเนี่ย
ครับ
มันจะมีทางที่ว่าเขาเอาไม้ไผ่เนี่ยมาทำเป็นสะพาน
อา
เพื่อข้ามแม่น้ำเนี่ย
ครับ
อ่าเพื่อข้ามแม่น้ำใช่ไหมแล้วทีเนี้ยถ้าวันไหนระดับน้ำมันสูงอ่ะตัวน้ำมันก็จะชนกับสะพานเลยใช่ป่ะ
อืม ๆ
อ่าแล้วทีเนี้ยพอมาถึงวันนั้นอ่ะน้ำระดับมันถึงระดับหนึ่งที่ว่าชนสะพานและแล้วแพผมที่ผมล่องมาเนี่ย
ครับ
มันก็มันจะชนกับสะพานอยู่แล้วผมก็ต้องเอาตัวเองเนี่ยกระโดดลงน้ำเพื่อกอดแพผมเพื่อไม่ให้ตัวผมไหลไปกับน้ำแล้วไม่ให้แพออกห่างจากตัวผม
อืม ครับ
ด้วยการที่ว่าผมแบบนอนเงยเงยหน้าแล้วกอดแพเข้าใจไหมฮะพี่พี่แจ็ค
อืม ๆเข้าใจครับ เข้าใจ
อ่าแล้วผมอะเวลาก่อนที่ตัวเราจะลุกขึ้นมาจากน้ำแล้วเรามองไปบนข้างบนเนี้ยสายตาเราเนี่ยน้ำมันจะแบบบังบังสายตาเราให้มันมัวมัวใช่ไหมครับ
ครับ อืม ครับ
เออแล้วผมเหมือนมองเห็นไอ้ตัวคนคนเนี้ยที่ว่าว่าคนที่ใส่เสื้อเทาๆขาวๆขาดๆอะไรเงี้ยเออยืนอยู่ข้างบนเอ้าผมก็ตกใจอีกแล้วอะไรกันเนี่ย
อืม อืม ๆ
เออเจอมาหลายรอบแล้วอะไรเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ด้วยความที่เราเป็นเด็กเราไม่เคยเจอเราไม่อะไรเราก็ไม่กลัวไม่อะไรนะ
ครับ
เราก็ไม่เราก็คิดว่าเขาเป็นแค่คนธรรมดาทั่วไปเนาะปกติอืมแล้วนี่เนี้ยพอเหมือนที่ผมบอกพี่แจ็คไปเมื่อสักครู่นี้ว่าที่ว่าถ้าเราไปเจอไอ้ตรงน้ำที่ว่าเหมือนน้ำนิ่งๆมันเป็นน้ำวนที่เหมือนตรงโค้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ อืม
เออ เราเออเราก็ปรากฏว่าเวลาผมไปเนี่ยเหมือนแม่น้ำสายเนี้ยก็จะเหมือนเราเจอพวกหมูตายหมาตายบ้างอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไง
อืม ๆ ครับ
พอผมไปถึงโค้งที่ว่าคล้ายๆแบบเนี้ยเออที่ว่าโค้งน้ำนิ่งเนี่ยมันก็เจอเหมือนไอ้ไอ้ตัวไอ้แบบเหมือนอะไรเนี่ยไม่ได้มันลอยอยู่แล้วก็วนอยู่อย่างนั้นตรงน้ำนิ่งเนี่ยแหละครับ
อืม ๆ
เออพี่เข้าใจไหมฮะ
ครับ
เออเออเหมือนเจอแบบเหมือน
อืม
เหมือนซากเหมือนซากแบบว่าเป็นหมูหรือหมาตายอะไรเงี้ยก็วนวนวนอยู่อย่างนั้นทีนี้แพผมล่องไปอย่างเงี้ยปรากฏว่าผมเนี่ยแพผมมันก็เลยพุ่งตรงเข้าไปชนกับพวกดินพวกอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ผมมองเห็นว่าเออตรงนั้นมันมันไม่ใช่ซากของหมูหมูตายเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยมันเลย
ครับ อืม อืม ครับ ช้า
เป็นแบบ
ๆช้า
คน
ๆ ช้า ๆ คุณไอซ์ช้าๆอือฮึๆๆครับๆอืม
อ่าโทษทีโทษทีผมตื่นเต้นไปหน่อยครับ เออ เออแล้วน้ำแล้วไอเนี้ย <laughs> โทษทีครับผมก็ไปไปเจอเนี่ยปรากฏว่าที่ลอยอยู่ตรงนั้นน่ะที่ที่ผมคิดว่าเป็นหมูหมูตายอะไรเงี้ยเออมันมันกลายเป็นไอ้หน้าชุดคนชุดสีขาวๆอย่างนั้นนะครับ
ครับ อา อา ๆ เป็นคนชุดสีอะไรนะครับ
เออ
สีขาว
ไอ้ชุดสีขาวๆเทาๆที่ว่าผมเจอน่ะฮะเออมันมองเอ้าแล้วทำไมเขามันนอนลอยอะไรตรงนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา อา
อ่าก็ <laughs> ก็แบบเนี้ยด้วยความตกใจเนาะผมก็เลยทิ้งทั้งแพทั้งอะไรเลยผมก็
ครับ อา ๆ
เจอเจอคนนี้ผมก็ทิ้งทั้งแพทิ้งอะไรผมก็วิ่งขึ้นฝั่งก็ไปบอกพวกคนในหมู่บ้านเงี้ยครับเขาให้เขามาช่วยมาดูอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ อืม ๆ
ครับแต่ในระยะตอนที่ผมเจอเขาที่ว่าเจอตอนผ่านล่องแพผ่านมาเนี่ย
ครับ
ผมก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะไม่ได้ตกใจไม่ได้กลัวไม่ได้เพราะความที่เราไม่เคยเจออะไรแบบนี้ไง
อา ครับ
ครับไม่เคยเจอศพอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เจอด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออ เท่ากับว่าพอไปเรียกคนในหมู่บ้านผู้ใหญ่มาดู คือสรุปว่าเป็นศพ
อ่าประมาณใช่ครับแล้วก็เป็นแล้ว
ที่ลอยน้ำอยู่
แล้ว อ่าลอยน้ำอยู่ตรงน้ำที่มันนิ่งๆเนี่ยครับ
เป็นเป็นศพ เข้าใจ อันนั้นเข้าใจ เป็นศพของใครครับ?
ก็ไม่ทราบนะมันเป็นศพที่ไหลมาเนี่ยฮะก็เหมือนแบบแม่น้ำสายนี้มันจะไหลออกมาจาก
อา อืม ครับ
แบบในระยะที่ไกลมากเลยอะไรเงี้ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นแบบชาวเขาที่ไหนอะไรหรือเปล่าเพราะความที่เราเป็นเด็กเราแค่กลัวเนาะพอแค่บอกผู้ใหญ่ได้ก็ให้ผู้ใหญ่เขาไปดู
อื ม อื ม ๆ ๆ ครับ
ก็เหมือนก็มีรถสมัยนั้นก็ไม่ได้มีปอเต็กตึงมีอะไรก็เป็นส่วนใหญ่ก็เรื่องอะไรก็จะเป็นพวกให้พวกผู้ใหญ่บ้านเขาจัดการอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แจ้งตำรวจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ ครับ อ้อ
เราเป็นเด็กเนาะพอเห็นงั้นปุ๊บเราก็
โอเค
ตกใจก็วิ่งหนีเข้าบ้านอย่างเดียวเลย
ครับ ครับ อ้อ โอเค
ครับ
สรุปว่า <coughs> เราไปเจอศพ นะครับซึ่งก่อนหน้าที่จะมาเจอศพนั้นก็เหมือนลักษณะที่เราเจออยู่ตามข้างทางมันคล้ายกับลักษณะของศพที่เราเจอว่าอย่างนั้นเถอะ
อืมใช่ อ่า อ่า เออใช่ใช่แล้วอีกอย่างผมพอผมถามเพื่อนๆเขาบอกว่าเอ้า
เนาะโอเคโอเค ฮะ
เขาบอกเออบอกก็เพราะเขาเหมือนเขาเขาเห็นศพนี่เขาบอกเขาก็เลยไปก่อนไม่ได้เขาก็เลยไม่รอไม่อะไรเขาบอกเขาต่างคนต่าง
อืม ครับ
ตกใจกลัวเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
อืมโอเคโอเค
อืมหลังจากนั้นมาก็เลิกเลิกล่องแพกันอีกเลย <laughs> เลิกไปตัดไม้ต่อ
อ่ะ โอเคเข้าใจแล้ว ได้ฮะนั่นคือเรื่องของที่คุณไอซ์ไปเจอมาในวัยเด็กนะครับ นะฮะเรื่องของแพผีผ่านเนาะ
<laughs>
โอเค
ก็ประมาณนั้น
ได้ครับโอเคได้ไม่ต้องหัวเราะคุณไอซ์เอาแบบสบายๆชิวๆเล่าเรื่องผีไปหัวเราะไปมัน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 ขาดความตื่นเต้นไง
อืมก็
เออเข้าใจแหละว่าตื่นเต้น
ตื่นตื่นเต้นด้วยครับเรื่องเล็ก
นะฮะได้โอเคคุณไอซ์ขอบคุณมากครับ
ครั้งแรก <laughs> ครับโทษทีนะครับถ้าไม่ไม่อะไรครับ
ได้ครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรโอเคขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็อย่างที่คุณไอซ์เล่านะครับ ไป เล่นกับเพื่อนครับไปต่อแพเล่นล่องแม่น้ำกันปรากฏว่ารอบก่อนหน้านั้นก็ไม่มีอะไรรอบสุดท้ายที่มาเจอเหตุการณ์นี้ก็คือไปกันน้อยนะครับเพื่อนก็กระจัดกระจายไปกันที่แพลำอื่นที่เคยต่อไว้คุณไอซ์นี่ก็ล่องไปคนเดียวปรากฏว่าระหว่างที่ล่องตามหลังเพื่อนไปนะครับก็เจอเหมือนกับ เป็นคนกำลังหาปลาหรือทำอะไรอยู่ข้างๆริมตลิ่งนะครับก็ไม่ได้สนใจอะไรพอครั้งที่สองเขาก็เจออีกแต่เป็นคนลักษณะเดียวกับครั้งแรกที่เขาเห็น ก็เริ่มคิดนิดๆแล้วว่าตกลงแล้วมันคืออะไร ปรากฏว่าพอครั้งที่สามมาเจออีกฮะ ก็เลย รู้สึกแปลกๆแล้วแต่คุณไอซ์ตอนนั้นด้วยความเป็นเด็กก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรมาก จนเหมือนกับว่าแพเนี่ยมันมันมันล่องไปเรื่อยแล้วเหมือนมันมันแตกนะครับคุณไอซ์ก็เลยต้องลงไปกอดแพแล้วก็ล่องไปตามน้ำปรากฏว่า ระหว่างที่ล่องไปก็แหงนหน้าขึ้นแล้วก็กอดแพไว้ก็จะอยู่ลักษณะของการหงายหน้านะครับก็เห็นเป็นลักษณะของผู้ชายคนนี้เหมือนมายืนดูตรงบริเวณสะพานอะไรอยู่ประมาณนี้ฮะ แล้วพอผลสุดท้ายเลยครับตรงบริเวณโค้งที่น้ำเวลามันไหลไปแล้วมันมาอยู่ตรงโค้งอย่างที่คุณไอซ์อธิบายมันเป็นเหมือนกับน้ำวนนะครับ เขาเห็นเหมือนลักษณะอะไรมันลอยอยู่ตรงนั้นพอเข้าไปสังเกตดูใกล้ๆปรากฏว่ามันกลายเป็นศพฮะ มันกลายเป็นศพครับศพของผู้ชายคนหนึ่งที่คุณไอซ์ บอกว่าเขาเห็นก่อนหน้านั้น สามครั้งก่อนที่จะมาเจอเขาเนี่ยนอนเป็นศพอยู่ตรงนี้แสดงว่า สิ่งที่เห็นก่อนหน้านั้นไม่น่าจะใช่คนแล้วนะครับอย่างที่คุณไอซ์เล่าให้ฟังฮะ